นี่แล้วเดี๋ยวตก ทีนี้ทีหนึ่งด้วย เขาก็ไม่รู้ ว่าต้องพูดยังไงนะ เราเข้าใจนะ แต่ครอบครัวหนูเขาอาจจะแบบว่าต้องการหนูบ้างเปล่า เขาคิดถึงหนูหรือเปล่าช่วงเนี้ย ก็แบบที่เขาเสนอไม่ได้ อยู่กับครอบครัว แต่ถ้าคิดถึงเขาตอนไหน หรือแบบว่าอยากเจอหน้าเขาตอนไหน เดี๋ยวเขาจะรีบมา
ไม่เอา หนูมีวิธีของหนู
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างคะ
ฮะ
จะเอาไงต่อตอนนั้นพูดกับเขายังไม่จบเลยเขาอุ้มมาก่อน
รู้สึกว่าจริงๆไม่น่าบอกพี่เลย
ไม่ได้บอกพี่เรื่อง
เออนี่แหละ
แล้วทำไมอ่ะพี่ไม่น่าปรึกษาเหรอครับ
ฮะ ก็ไม่อยากให้พี่มาคิดมาก เรื่องแค่นี้เอง
ก็เพราะเรื่องแค่นี้แหละเราต้องบอก แล้วเรื่องที่มันแค่นี้แหละ ทำให้คนเลิกกันหลายคนแล้ว พี่ก็เลยพูดไง ว่าเวลาที่หนูรู้สึกอะไร หรือหนูเก็บอะไรไว้ หรือหนูคิดยังไง ให้พูดกันตรงๆ เพราะถ้าหนูเลือกที่จะเก็บแล้วไม่พูดอะ ถ้าเป็นเรื่องเล็กจริงๆอะ พี่ก็จะมองไม่เห็นไง พี่จะไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่อะ พี่ก็จะเห็น ว่าเรารู้สึกยังไงอาการเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ย
พี่เป็นหมอเหรอคะ
ไม่ได้เป็นหมอครับ ผมไม่ได้เป็นหมอหรอกแต่อยากดูแลคุณตลอดไปได้ไหมครับ
พูดแล้วถ้าเลิกดูแลขึ้นมาจะตามไปทวง
แต่ถ้าไม่ให้ดูแลอะ เดี๋ยวหมอจะล็อกแขนล็อกขาแล้วก็ไม่ให้ไปไหนด้วย
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like.
ว่าไงน้องชายของพี่
เราพี่ชาย คิดถึงจังเลย
อยู่ไหนเรา
ฮะ
อยู่ไหน อยู่ที่เว็บใช่ไหม
ผม ใช่
เดี๋ยวต้องจีไปให้มาด้วยกัน
ไม่แต่แต่ว่าจะไปเกาะ
ไปเกาะไปตอนเนี้ยนะ
ใช่
อารมณ์ไหนวะงั้นเดี๋ยวถ้าพี่ติดธุระเดี๋ยวพี่ตามไปเดี๋ยวโทรไป
โอเคจ้าคิดถึงครับคิดถึงคิดถึง
โอเคครับโอเคน้องชายคิดถึงคิดถึงคิดถึง แต่เรื่องที่บ้านอะ เรื่องปัญหาครอบครัว ยังไงหนูก็ต้องเคลียร์นะ พี่ไม่อยากให้หนูดื้อ
หนูไม่ได้ดื้อ
ไม่อยากให้ใครมาว่าหนู หนูว่าตัวดื้อเลย อย่าคิดเยอะเข้าใจเปล่า เขาอยู่นะ แล้วรู้ไหมเขาจะโกรธมากเลยนะ ถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้กับเขาจริงๆอะ ถูกไหม เขาบอกตั้งแต่วันแรกแล้ว ว่าถ้าสมมติเราจะเลิกกันได้อะ มันก็คงเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คุยกัน พอเรื่องที่เราคุยกันอะ เราก็ให้ปรับไปด้วยกันแล้วไม่ปล่อยมือกัน ให้เขาไปช่วยคุยไหมล่ะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ ปัญหามันเริ่มจากแค่หนูไม่ได้ message บอก หนูบอกแล้วหนูหนูหนูจัดการเอง
ถ้าหนูจัดการเองได้อะ แล้วจะมีพี่คอยช่วยทำไม จะมีเขาคอยอยู่ข้างๆทำไม ถ้าทุกปัญหามันตัดสินใจเองได้อะ
พี่ก็มีงานของพี่ไหมเล่า
งานก็งาน เขาก็ทำงานเสร็จเร็วอยู่แล้ว ถ้าคนที่พิเศษที่สุด มีเรื่องหนักใจหรือคิดมาก ทำไมเขาจะอยู่ข้างไม่ได้ มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่างานของพี่หรืออะไร แต่เรื่องเนี้ย มันเกี่ยวกับเรานะ มันไม่ได้เกี่ยวกับหนูคนเดียว
หืม
เรื่องนี้ใช้คำว่าเรา ในการหาทางออกได้ อืม แล้วเดี๋ยวเขามีอะไรจะเล่นให้เล่นให้ฟังเพลงหนึ่ง
หืม
อืมไม่ต้อง
<laughs>
อ่ะทุกคนได้ยินไหมครับ ได้ยินหรือเปล่า
ทุกคน
ได้ยินเขาไหมได้ยินเขาไหมได้ยินเขาเปล่า
ได้ยิน
โอเค อืม
หญิงนั่งนี้ แล้วคนมายืนดูเดี๋ยวกูร้องเอง
ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำ แต่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกน้อยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เรื่องราวความรักลงเอยที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หาลือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรักลงเอยที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
เสียงกระตุกมากค่ะ
ไป ก็เธอเป็นแฟนฉัน ไอสัตว์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไป ก็เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวมึงไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอ เสมอ เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวมึงไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยที่ยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก โทนี่มีความสุข แม้เป็นแค่คน ที่แอบรัก มิน Thank you.
ยอด เสียไปครึ่งเพลง
เสียไปครึ่งเพลงที่
เย็ดแม่
แม่
ไอ้เหี้ย เสียครึ่งเพลงของจริงอะดิ
ไม่ ไม่ก็ไม่ดู
ไม่ไม่ได้กดให้นะ ไว้เตรียมเพลงไว้เพื่อนเดี๋ยวมีอีกแล้ว
ได้
ทีมงานคุณภาพจัดให้ครับ อยู่เปล่า เหรอ
ไม่อยู่
เอ้า ไม่อยู่ตรงนี้จะย้ายไปอยู่ในใจได้เปล่า
อยู่ในใจแต่แรกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขามอบให้เพลง
เพลงนี้คืออะไร
นี่เลยเอา จัดให้เฟี้ยวๆ อืม ต้องใส่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับจอมกวิน
อ่ะใส่
ฮัลโหลผมกวินนะครับ
อ่ะ พร้อมชัวร์อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมซ่าวะ ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว ทุกครั้งที่ฉันเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลาย อย่าง ที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี ว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดึงความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม กูโชกุนไม่ใช่แจ็ค
ไอ้สัส
กูแจ็คเฉยเลย
พอพอเพลินๆกันไปนะครับวันนี้ เป็นไงบ้าง แล้ว
อืม
บอกเขาดิว่าไม่ได้ฟัง
ฮะ
บอกเขาทีว่าบอกว่าไม่อยู่บอกว่าเมื่อกี้ไม่อยู่อะบอกอย่างนี้
อะไรคะ
เมื่อยเลย
ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
เหรอ
ใช่
อืมมาช้อนขึ้นมาซะ
โอ้
รักนะครับเข้าใจเปล่า มีเรื่องอะไรให้พูดเข้าใจไหม หยุด ตกถือตก โอเคไหมครับ
ครับ
มีเรื่องอะไรให้พูด นี่ไงพรวิเศษถูกไหม
ครับ
ขอพรวิเศษได้ถูกเปล่า
อือฮะ
ยังไม่ขอดีกว่า ขอพรวิเศษได้ถูกเปล่า ยังไม่ขอดีกว่า
แต่ขอไม่ขอ เล่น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 
อย่าคิดมาก
ครับ
ปล่อยให้คิดมากเป็นของปามี่ไปเถอะอย่าไปซื้อเขาต่อเลย
ครับ แต่คิดถึงมากๆได้ไหม
<laughs> คิดถึงมากๆได้อยู่แล้วครับ
ไม่หมายถึงคนคนที่ชื่อมากนะ
รักนะ เหรอ
<laughs> รักนะคะ
รักครับ เข้าใจเปล่า take care นะครับ
ครับ
แล้วจะเอาไงต่อเรื่องที่เป็นครอบครัวให้เขาช่วยไหม ก็เอาแบบที่เขาบอกไม่ดีกว่าเหรอทำงานกับครอบครัวบ้าง แล้วเขาแวะไปหา
อืมไม่รู้อะ
ไม่ได้มา
มีคนตีคอ